อยู่ในโหมด Free for All นะ เรียบร้อย
Headshot.
กระสุนหมด เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank เลยครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผมวันนี้เราอยู่กับปืน T2 เก็บเสียงนะครับผม ซึ่ง T2 เก็บเสียงเนี่ยผมเองก็ ไม่เคยเห็นนะคือไม่ได้สังเกตก็ว่าได้ว่าแม่งมาตอนไหนวะ ผมไม่ได้สังเกตจริงๆนะฮะสำหรับ T2 เก็บเสียงนะส่วนมาก T2 มันก็มีแต่ T2 ธรรมดานะครับผมเนาะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมี T2 เก็บเสียงด้วยนะครับผมอันนี้ผมเพิ่งมาเห็นตอนนี้เนี่ยตอนผมกำลังนั่งหาอยู่ว่าเอ๊ะเราจะทำคอนเทนต์อะไรดีฮะเราไม่ได้ทำอะไรคลิปยาวอย่างนี้นานละผมก็เหลือบไปเห็นไอ้ T2 เนี่ยแล้วผมก็ดู T2 แป๊บนึงแล้วเอ้าเดี๋ยว มันมีที่เก็บเสียงตั้งแต่ตอนไหนวะ <laughs> คือแบบอันนี้ผมไม่รู้นะคนอื่นอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าเฮ้ยมันมีมาตั้งนานแล้วหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่ทราบแต่ว่าส่วนตัวผมอะผมเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นนี่เลย อารมณ์ประมาณว่าผมอัดคลิปวันนี้ผมเพิ่งเห็นเมื่อวานอะว่า T2 มันมีที่เก็บเสียงด้วย <laughs> เพิ่งเห็นจริงๆนะเพิ่งเห็นจริงๆอันนี้ยอมรับเลยเพิ่งเห็นผมไม่ได้สังเกตไงอย่างผมก็ไม่ได้เล่นแบบ ผมไม่ได้เล่น T2 ด้วยไง ส่วนมากถ้าเล่นก็เล่นแต่ M200 กับ T2 กระบอกนี้T2 เก็บเสียงตัวนี้ผมได้จากการสุ่มกล่องบาเลตในรอบที่แล้วนะครับผมเนาะ ได้มาจากรอบที่แล้วก็ได้มา47วันนะครับผมเนาะก็เปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับก็ T2 มันได้รับการปรับ damage ใหม่นะครับผมเป็น190นะครับผม190หน่วย190หน่วยเราก็มี item บวกเข้าไปอีกนะครับจับเลย item เพิ่ม damage 10ความแม่นยำ10นะครับผมแล้วก็มีวิกของเรานะครับที่บวกพลังโจมตีก็ damage ขึ้นมาอยู่ที่219หน่วยนะครับผมเนาะบวกไปทั้งหมด29หน่วยนะครับผมเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่านะครับเอาละครับผมตอนนี้เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่คือหน้าตาของ T2 เก็บเสียงนะครับผม ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันเข้ามาตอนไหนนะรู้อีกทีนึงคือ มันก็มีแล้วอ่ะ อันนี้เราอยู่ในโหมด Free for All นะ ไม่ค่อยชินเสียงแบบจิ้วจิ้วเลย เรียบร้อย กว่าจะโดน บอกแล้วว่าผมไม่เก่งสไนอ่ะแต่อยากเล่น <laughs> เล่นสไนไม่เก่งแต่ ใจมันรัก เฉียวหัว ถ้าเป็นคนอื่นที่แม่นๆนะผมว่าโดนไปแล้วอันนี้มันเป็นผมไง
Headshot.
กระสุนหมด โอ้ยโดนอยู่อ่ะ เรียบร้อย ไอ้ติด อะไรไม่ติด
Double kill.
อีก ยิงติดรถไฟว่ะเครียดเลย เรียบร้อย ไม่ทัน
Chain killer.
กำลังรออยู่เลย
Headshot.
แตกไป
Double kill.
ไอ้ยิงไม่โดนที่ผาย
Helmet protection. Headshot.
เฮ้ยกูว่ามันแป้งๆว่ะเพื่อน เฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยกดหนักทีมนู้นมันดูแป้งๆว่ะมันดูแป้งๆว่ะคิดเองเปล่าวะ เฮ้ย
Double kill.
โอ้โห อุ้ย ผมว่าใช่แน่ๆคนนี้ใช่แล้วเนี่ยใช่แล้ว กูเจอเปา เรียบร้อย
Helmet protection.
กูเจอใครไม่เจอมาห้องนี้รอบนี้เป็นห้องสไน
Chain stopper.
ยิงโดนอยู่แล้ววันเนี้ย
Headshot.
เฮ้ย headshot ค่อยๆค่อยๆใจเย็น โอเคใจเย็น
Chain stopper. Helmet protection.
ใจร้อนเลย ใจเย็นนะเฮ้ย ใจเย็นๆใจเย็นแล้วพี่
Chain killer. Headshot. Double kill.
เฮ้ยอย่าเพิ่งกระสุนหมด โอเคเพื่อนจัดการไป
Triple kill. Chain stopper.
อุ้ย โอ้โหยิงไม่โดนตายเอ้ย ไป ยิงวะ อยู่บนเหรอ ไปบนจัดการไป
Chain killer.
เฮ้ยไม่ตาย เรียบร้อย
Double kill.
เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่โดนไม่โดน
Headshot.
Headshot ไปดิมึง ยิงไม่โดน
Helmet protection.
โอ้ย เรียบร้อย มีคนไหมมีคนไหมเธอ วิ่งผ่านหน้าไปคน โดดหน้าต่างว่า
Headshot.
Headshot ไป snipe ต้องเล่นเงี้ยแหละ ไม่เล่นอย่างงี้ก็ไม่รู้เล่นไงแล้ว snipe อะ เด็ด3ว่ะ เอ้าแล้วพี่ฆ่าตัวตายทำไมเนี่ย เอาฉายาสไน4มาด้วยนะเนี่ยไม่ได้เอาฉายาคุม4มา
Triple kill.
ร้อย เสียงอยู่ใกล้โอ้โหยิงไม่ตายชิบหาย มีใครจะเปิดอีกไหม <laughs> ไม่มีแล้วเหรอ โอ้โหเสียใจว่ะ ตาย วางสิครับรออะไร
Bomb has been planted.
เรียบร้อยชนะ
Win.
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย